สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องชาว Facebook Fanpage หรือช่องทาง YouTube นะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้มาทักทายกันด้วยกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ กางเกงตัวนี้นะฮะ เป็นกางเกง ลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง Super Black นะฮะ เป็นสีเป็นสีดำเข้มๆเลยนะ อ่า ทุกท่านครับ เป็นสีดำเข้มๆเลยนะฮะนะ เป็นรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง จะเป็นงานกระดุมนะครับ ไม่ใช่งานซิปนะฮะ ดูสีด้านหน้าแล้วให้ดูสีด้านหลังนะฮะ อ่า ดูสีด้านหลังเรียบร้อยนะครับ เป็นเข้มเลยนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้ขนาดวัดจริงอยู่ที่เอวยี่สิบเก้า ยาวทั้งตัว สามสิบเก้า ปลายขา เจ็ด เป็นงานประเทศออสเตรเลียนะฮะ ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท สภาพกางเกงนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะฮะ ถ้าเพจอื่นก็ราคาก็แรงกว่านี้ครับผม แต่ร้านผมขายเท่านี้นะฮะ ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สวยๆนะครับ เป็นงานประเทศออสเตรเลียนะครับ ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ย้ำอีกทีนะครับ เอวขนาดวัดจริง ยี่สิบเก้า ยาวทั้งตัว สามสิบเก้า ปลายขา เจ็ด นะฮะ ออสเตรเลีย หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทครับ เป็นรีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ ป้ายประเก็นก็เช่นกันนะครับ ป้ายประเก็น ดับเบิลยู ยี่สิบเก้า แอล สามสิบสอง นะครับ ส่วน detail ด้านในมีครบทุกอย่างนะฮะ ตรงนี้ก็ป้าย Red Tab นะฮะ สกรีนรีวายนะฮะ ป้ายด้านในนะฮะ เป็นงานประเทศออสเตรเลียนะครับ เป็นตัวนี้ไม่ใช่รุ่นฉลองร้อยปีนะครับ กระเป๋าในไม่ใช่รุ่นฉลองร้อยปีนะฮะ เดี๋ยวดูอีกข้างนะฮะ ไม่ใช่นะฮะ ก็คือถ้าไม่ใช่รุ่นฉลองร้อยปีเขาก็จะไม่ไม่สกรีนที่กระเป๋าในนะฮะ และเป็นรุ่นนี้กางเกงตัวนี้เป็นรุ่นป้ายเลสแบทมาพร้อมกับป้ายแคร์ใบเดียวกันนะฮะ ก็จะมีทับมาใบเดียวกันแบบนี้ก็จะมีแถบ Silver Lining อยู่ข้างหลังของป้ายนะฮะ ข้างหนึ่งนะฮะ เนี่ยครับมองเห็นได้เลยนะครับเนี่ยตรงนี้จะเป็นแถบ Silver Lining นะฮะของป้ายนะฮะ ก็จะมีปั๊มสกรีน แอล เอส แอนด์ Co นะฮะ ก็ย่อมาจาก Levi Strauss and Co ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะบอกขนาดไซส์นะครับ บอกเลขรหัสสถานที่ผลิตรหัสผ้านะครับ ก็อยู่ในใบเดียวกันเลยนะครับ สีเข้มนะครับ ท่านใดตรงไซส์ท่านใดนะฮะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า นะฮะ จะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าตลอดเวลาทำการนะครับ ทางร้านผมส่งของทุกวันยกเว้นวันหยุดราชการนะครับ จะส่งของวันถัดไปนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีครับ